เมื่อออกมาจากวิหารมหามายาเทวีมองมาทางด้าน ทิศตะวันออกหรือเปล่าไม่แน่ใจ น่าจะทิศใต้ ก็จะเจอ สระสงสนานพระวรกายของพระนางมหามายาเทวีแล้วก็ต้นโพต้นอะไรไม่รู้สารพัดเลย อายุหลายร้อยปี นี่ พญานาคไม่โผล่หัวมาเลย มัวแต่อยู่ในนั้นแหละถ้ามีพญานาคด้วยครบเครื่องเลย <laughs> นี่ดีชอบประทับใจธงฉัพพรรณรังสีมาก เอามาบูชาเอามาขึงมาบูชา อันนี้ชาวเนปาลแท้ๆเข้าฟรีชาวไทยเสียตังค์ นี่เด็กๆชาวเนปาล คนเนปาลเจ้าถิ่นมาแล้ว